สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณนัทก็มาอยู่เวรที่โรงเรียน แล้วก็ถือโอกาสอัปเดตคิ้วสามมิติที่เพิ่งไป สักมาใหม่ คืนนี้เป็นคืนแรกนะคะ ก็คือจะให้ทุกท่านดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็คือประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือคิ้วสามมิติที่ สักมาแล้วได้หนึ่งวัน โดยช่างคิ้วบอกว่าประมาณเจ็ดวันน่าจะดีขึ้น แต่ก็แล้วแต่คนนะคะ ซึ่งทรงอ่าทรงของคิ้วนะคะ เราสามารถเลือกเองได้ แล้วก็ทรงเนี้ยคุณนัทเป็นเป็นคนเลือกเอง เพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนที่มีความเป็นสาว เวลาเราอยากแต่งสาวเราก็จะแต่งตรงเนี้ยเพิ่มเติมให้มันแบบ แหลมแล้วก็เปรี้ยวออกไป แต่ถ้าวันไหนที่แบบเราต้องไปเจอกับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็จะแต่งให้มันเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย ซึ่งคิ้วทรงนี้ก็ จะแต่งเติมอีกนิดเดียวก็จะเป็นผู้ชายนี่ก็คือเหตุผลที่หลาย ๆ คนทำว่าอ่าสักคิ้วถาวรทั้งที่ทำไมทำ ทรงแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็รอดูตอนที่เขาลอกก็แล้วกันค่ะ อันนี้คืออัปเดตวันที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะลอกนะคะ อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย